สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ชวนมาแฉนะ มา มาก็จัดคลิปล่าสุดสิคะ ฮะ ไอแมงดา มึงจะออกมาแก้ตัวอะไร มันออกมาแก้ตัวแทนอีโคกอีโคที่อีโคกคุยเรื่องภาษี ฮะอีมึง มึงอย่ามาตอแหล ไอสัตว์ ไอเป๋ เออ น้องคังคากอ่ะ เราก็ไม่ได้ว่าใครนะ นางก็ว่าคนที่เข้ามาเม้นเรื่องภาษี ไอไอแมงดาพูดนะทุกคนนะนางก็ว่าคนที่มาว่า เอ่อ ว่าพวกค่อยว่าไปเสียภาษีมาหรือยังนะ อ่า นางก็อยากจะตอบเราว่า เออ เออ พวกที่มาว่านางอะนะ เอ่อ ว่าเสียภาษีมั่งหรือยัง ไอ้อย่างพวกค่อยเนี่ยนะ ค่อยกับเมียค่อยเนี่ยเสียอยู่แล้วนะ เราเสียทุกปี เออ ค่อยก็เสียปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ้สัตว์มึงทำคลิปมากี่ปี มึงทำคลิปมากี่ปี มึงทำมาหกเจ็ดปี มึงเพิ่งมาเสียสองสามปี เพราะว่าเขาไปแจ้งใช่ไหม เขามาตรวจสอบมึงใช่ไหมฮะ มึงแล้วแล้วแล้วเมียมึงอะเมียมึงรู้เหี้ยอะไรนะ ไอสัตว์มึงยังมามีหน้ามาพูดอีกนะว่า เออค่อยก็ไปทุกปีนะคะพี่น้องนะ เออน้องคางค่าก็พาค่อยไปเสียภาษี ไอสัตว์มึงเป็นคนไทย มึงให้ต่างด้าวพามึงไปเสียภาษีเนี่ยนะ ฮะ ไอเหี้ยมันฟังไม่คือนะ นะ มันมันฟังไม่คือนะสูนะ ถ้ามึงจะตอแหล ถ้ามึงจะตอแหลแทนเมียมึงอ่ะ มึงตอแหลให้เนียนหน่อยฮะ ไอสัตว์ มึงตอแหลให้เนียนหน่อย ไอหน้าส้นตีนนะ มึง มึงอย่าออกมาปกป้องเมียมึงเลย เมียมึงรู้เหี้ยอะไรฮะ วันนี้มีการบอกว่าไง อ่าน้อง น้องคังค่ะ ก็อยู่นี่มาเกือบครึ่งคน ครึ่งคนพอไงเหี้ย มันเพิ่งถามสิบห้า เมื่อสิงหานี่เอง ฮะ ครึ่งคนเหี้ยอะไร เออ นะ ถ้าอย่างอีหมอยอะนะครึ่งคนนะ อย่างอีหมอยอะแม่ แม่ตู้มึงอะนะแม่เท่ามึงอะครึ่งคนนะ อย่างพ่อมึงอะเลยครึ่งคนนะ อย่างมึงอะใกล้จะครึ่งคน เข้าใจไหมไอ้สัตว์ มึงอย่าตอแหล ไอ้ไอ้ไอ้ฮุกขีนะ ไอ้ตำตับตำปอดนะ มึงอย่ามาแถ ไอ้เรื่องภาษีมึงบอกว่าไง กูจะคุยเรื่องภาษี ถ้ามึงพูดเรื่องเรื่องภาษีไม่จบทุกคน เราต้องจวนมันนะ มึงพูดไม่จบใช่ไหมเรื่องภาษี มึงอยากจะบอกทุกคนว่ามีคนว่ามาเม้นมึงว่าเสียภาษีมั่งหรือเปล่า รายรับรายจ่ายมึงได้มา โอ้ยเราก็ไปเสียทุกปีนะคะพี่น้องนะ ค่อยก็ไปเสียกับน้องคางคาก น้องคางคากพาค่อยไปครับ น้องคางคากอ่ะพาค่อยไปเสียภาษีทุกปีแหละครับนะอ่าค่อยได้มาค่อยก็ไปเสียทุกปีเออภาษีมันก็จะเสียเออประมาณเดือนกุมภานะครับนะ แต่ค่อยก็จะไปประมาณกุมภาหรือมีนาเนี่ยแหละครับนะ เราไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรานะครับ คนที่เข้ามาเม้นน่ะโถไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงไปดูใน Google มาใช่ไหมมึงไปดูใน Google มาใช่ไหม มึงรู้หรือเปล่ารายได้ขั้นต่ำเท่าไหร่เสียเท่าไหร่ฮะถ้าเกิน limit ที่เขากำหนดก็ต้องเสียเสียเพิ่มแต่ถ้ารายได้ขั้นต่ำไม่ถึงที่เขากำหนดแสนสองมึงก็ไม่ต้องเสียฮะไอ้สัตว์มึงรู้ไหมพงดเก้าหนึ่งเก้าศูนย์คือคืออะไรฮะมึงอธิบายถูกไหมไอ้เหี้ยมึงเคยทำงานนี่มึงรู้นี่ฮะมึงมึงต้องต้องให้ต่างด้าวมันพามึงไปซื้อเอ่อพามึงไปเสียภาษีเหรอฮะไอ้สัตว์มึงเป็นคนไทยหรือเปล่าวงเล็บอีคกนะคะต่างด้าวคืออีคกนะคะหมายถึงอีคกนะคะเราไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะคะมาจัดเฉพาะครอบครัวนี้นะคะนะเราไม่ก้าวก่ายต่างด้าวท่านอื่นนะคะเราจะพูดถึงอีข้างๆนะคะนะมึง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 รายรับรายจ่ายมึงทำมาคลิปมากี่ปีฮะตั้งกันแรกอ่ะมึงทำ YouTube อ่ะมึงเสียไหมมึงก็ไม่ได้เสียนะมึงรู้หรือเปล่าการรับมึงรับเงินอ่ะผู้มีรายได้อ่ะมึงคือผู้มีรายได้มึงคือลูกจ้างมึงเข้าใจไหมไอ้เหี้ยนะไอ้หน้านอตัดนะไอ้ไอ้ไอ้ขี้เกียจไอ้ขี้เกียจอาบน้ำเออพี่น้องครับสงสัยคอยจะซับแห้งครับนะเออเออมันอากาศมันเย็นครับโถไอสัตว์กูอยู่เนี่ยติดลบกันเป็นแถวนะถ้ามึงอยู่อากาศติดลบอย่างพวกกูสงสัยไอ้เหี้ยสงสัยหำมึงแข็งเลยมั้งฮะไอ้เหี้ยหนาวแค่สิบหกเออไม่เกินยี่สิบเนี่ยโอ้ยหนาวหนาวหนาวพ่อหนาวแม่มึงไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าคนขี้เกียจนะคนไม่ขยับเขยื้อนร่างกายมันก็เลยหนาวนะถ้ามึงขยับเขยื้อนทำนู่นทำนี่ร่างกายมันจะอบอุ่นเว้ยไม่ใช่ว่าเกี่ยวอาบน้ำอาบน้ำก็ส่วนหนึ่งอาบน้ำมันก็อุ่นนะวกมาภาษีต่อนะทุกคนทำเสียงทำเสียงต่ำเข้าไว้ <laughs> ทุกคนอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนนะภาษีพงดเก้าหนึ่งนะอ่าผู้มีรายได้ไม่เกินแสนสองโว้ยเฮ้ยนะนะแล้วพามึงไปยื่นนะมึงกรอกในละเอียดมันไปดูใน Google นะมันไปดูในกูนะมันเลยเอามาพูดนะไอสัตว์ขี้ค้านน่ะนะมันเข้าใจว่ามันเสียภาษีไอ้ตรงที่มันรับมาอ่า YouTube ก็หักมันแล้วไม่ใช่นะไอ้แมงดามึงได้เงินเข้าบัญชีมึงปุ๊บมึงมีรายจ่ายมึงต้องไปแจ้งสรรพากรนะโว้ยนะพอมึงไปแจ้งเสร็จมึงก็ต้องพอครบปีมึงก็ต้องไปกรอกรายละเอียดนะพอกรอกรายละเอียดมันจะขึ้นเลยว่ามึงอ่ะเอ่อมีรายได้เกินที่เขากำหนดไหมเอ่อก็คือแสนสองนะแสนสองตอนสมัยก่อนมันแสนห้าทุกคนนะแต่เดี๋ยวนี้มันในในใน Google มันบอกแสนสองทุกคนนะและทีเนี้ยมึงอะนะมึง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 มีเมียเป็นต่างด้าวนะซึ่งมึงมีมึงมีมีทุกคนทราบดีคนคนที่ทำงานหรือคนที่อยู่เมืองไทยจะรู้ดีเนอะนะแต่มึงเป็นแต่มึงอะมีเมียเป็นต่างด้าวซึ่งมึงให้เมียมึงออกมาพูดซึ่งมึงไม่เคยห้ามเมียมึงเลยอ่ะน้องข้างๆก็ออกมาพูดคนที่ว่านางนะครับมันไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าภาพรวมนะครับนะนะอ่าพวกนั้นมาว่าลาวนะพวกที่แฉนางนางก็เลยออกมาพูดครับโถ่ไอ้เหี้ยมึงจะตอแหลไปถึงไหนมึงจะไปให้สุดเลยใช่ไหมฮะไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ตำตับตำปอดนะไอ้ไอ้ไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงนะไอ้เหี้ยมึงจะตอแหลไปถึงไหนวะมึงมึงรู้ตัวมั้งไหมว่ามึงเป็นผู้ชายหน้าตัวเมียมึงเข้าใจไหมไอสัตว์เมียนั่งแดกมะขามมะขามแช่อิ่มที่เขาเอามาให้อ่ะคลิปนั้นอ่ะนะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยไหนมึงบอกมึงใช้เงินวันละสี่ห้าร้อยอีคกไหนอ่ะมึงเอาเอามะขามแช่อิ่มอ่ะที่ เอฟ ซี มึงให้มาแดกอ่ะมึงเอามาทำคลิปมึงก็ไม่ได้ลงทุนนี่หว่าว้ายตอแหลแล้วหนึ่งค่ะพี่น้องนะคลิปไม่ได้ลงทุนก็เอามานั่งแดกทำคลิปนะไอไอแมงดาไม่ชอบไงกินได้แต่ไม่ค่อยชอบบ่มักก็เลยไม่กินนะเดี๋ยวเรื่องภาษีต่อนะมึงกูถามจริงกูถามจริงนะเออพี่น้องครับเราก็ไม่ต้องบอกนะครับว่ารายได้เราเท่าไหร่นะครับโถไอสัตว์นะเขาพูดไอ้ที่ผ่านๆมามึงได้เงินอะเยอะแยะเป็นแสนนะอีโคกมันพูดเองแล้วว่าอ่ะมีการคำนวณด้วยนะว่ากูได้เท่าไหร่นะเดือนนี้กูได้เท่าไหร่กูได้มากูไม่เคยคำนวณหรอกนะกูได้มาเอฟเอ่อผู้ใหญ่ใจดีให้กูมาเนี่ยนะให้เป็นเงินใส่มือมาเนี่ยนะกูก็ไม่เคยเก็บเพราะกูต้องซื้อเพราะว่าเอฟเอ่อผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าให้กูซื้อนู่นซื้อนี่นะกูก็ไม่ได้คำนวณกูถามจริงกูถามจริงถ้ามึงคำนวณนะกูขอให้มึงนะขอให้มึงปากเน่าปากบูดนะอีคกนะนะอีเหี้ยกูไม่เชื่อว่ามึงไม่คิดไม่คำนวณไอ้เป๋มันคำนวณอยู่แล้วไอ้คนตะหนีขี้เหนียวนะอยากได้ใครมีอย่างผัวมึงอะนะแม้กระทั่งมึงมันยังไม่ให้มึงแดกเลยมึงพูดเองนะวันนี้มึงพูดเองนะนะผัวให้พันหนึ่งให้ห้าร้อยนะใช้สองวันหมดผัวบ่นไปเจ็ดแปดวันนะมึงพูดเองนะนี่ไงนี่ไงมึงขอเงินผัวใช้ว้ายบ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 ายตายแล้วขอเงินผัวใช้อย่างพวกกูไม่ต้องขอเว้ยมีแต่ผัวยัดเยียดให้ให้ใช้ว่ะเออจนบอกว่าพอแล้วพอแล้วนะมีแต่ผัวยัดเยียดให้นะแต่ของมึงทำไมต้องขอผัวตายแล้วตายแล้วอีขี้ข้าอีขี้ข้านางล้างจานนะเออพี่น้องครับพี่น้องครับเออมีคนมาว่าค่อยว่าเนี่ยทำไมไม่ช่วยน้องโคกทำงานครับอ่ะไอ้ค่อยก็ต้องเออต้องถือกล้องครับนะทำไมจะไม่ช่วยมันก็คืองานของค่อยนะครับโถ่ย ไอสัตว์ แม่งแม่งเหี้ยอะไรยำจริงๆนะเดี๋ยวก่อนไอ้เรื่องภาษียังไม่จบแม่วกมาใหม่ทุกคนนะภาษีเนี่ยนะถ้ามึงไม่ไปเสียจริงนะกูขอให้มึงไม่มีกินเออขอให้มึงไม่มีกินตามสมใจปากมึงนะทุกวันนี้มึงก็นะมึงก็อดควรอยู่แล้วมึงเงินไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะภาษีเนี่ยนะมึงคือผู้มีรายได้นะอีต่างด้าวมันไม่มีสิทธิ์นะมันรู้ก็เพราะมึงบอกมันไงไอ้เป๋นะอีคังคากนะแม่ นะรีบไปเสียกันซะนะถ้าไม่ไปเสียเดี๋ยวสรรพากรจะเข้าไปตรวจพวกมึงอีกแล้วไม่ต้องบอกนะมึงพวกมึงไปแจ้งเขาทำไมไปรบกวนเขางานเขาก็ยุ่งอยู่แล้วไม่ไม่มันเป็นหน้าที่ของเขานะเขาชอบนะไอ้พวกที่แอบแอบหลบๆซ่อนๆไม่เสียภาษีอย่างพวกมึงอะนะต้องแจ้งนะไม่ต้องกลัวว่าเขาเหนื่อยนะเขายินดีนะแต่ที่มึงอ่ะคนที่เหนื่อยอ่ะคือพวกมึงนะเตรียมตัวรับดีๆเด้อนะเขาจะไปหามึงอ่ะมึงก็ต้อนรับเขาดีๆหน่อยนะนะระวังเหนื่อยที่จะซื้อนู่นซื้อนี่ต้อนรับเขานะแต่คนที่ไปหามึงเนี่ยเขาไม่เหนื่อยนะเขายินดีนะไม่ต้องมาเหนื่อยแทนเขานะมันเป็นหน้าที่มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องทำนะไม่ต้องมาบอกพวกกูว่าไปทำไปแจ้งเขาทำไมนะนะไปรบกวนเขาทำไมไม่ได้รบกวนเขายินดีและอยากทำนะเพราะว่าคนเหี้ยๆอย่างพวกมึงอะนะมันชอบหมกเม็ดนะไม่จงไม่จ่ายนะหลบหลีกนะทั้งที่มาอยู่บ้านกูเนี่ยนะมึงเสียเหี้ยอะไรนะเข้ามาอยู่ยี่สิบแปดวันแล้วก็ออกแล้วก็ไปสแตมป์แล้วเข้ามาเนี่ยฮะอีขี้คานะอีต่างดาววงเล็บอีคกนะคะนะทำไม่รู้ทุกอย่างนะอีส้นตีนนะเลิกพูดซะเถอะนะเรื่องภาษีถ้าไม่รู้หีรู้แตดนะมึงก็รู้งูปลาปลากูรู้ดีถึงกูจะเป็นต่างด้าวนะกูมาอยู่ที่นี่นานกูรู้ดีมึงรู้ดีแต่มึงรู้ไม่ละเอียดนะถ้ากูถามมึงอีกทีมึงก็ตอบไม่ได้นะขี้ค้านอ่ะนะมึงจะหันไปถามผัวมึงด้วยซ้ำนะเพราะผัวมึงอะปั้นแต่งนะตบนู่นตบนี่ให้มึงพูดไงเออนะสอดเสียกนะให้มึงพูดแล้วมันก็สอดเสียดเออพี่น้องครับมีคนมาว่าว่าทำไมเวลาน้องโคกกินข้าวอ่ะทำไมต้องบอกให้น้องโคกอ่ะด่าชาวบงชาวบ้านกินไปด้วยด่าคนนู้นไปด้วยอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเราครับมีคนมาว่านางนางก็ต้องออกมาป้องปกป้องนางครับนะนะมีคนมาว่าลูกนางนางก็ต้องปกป้องลูกนางลูกนางก็คือลูกผมนะครับโถก็นี่ไงไอสัตว์นี่ไงนี่ไงจุดนี้นี่ไงที่มึงบอกว่าลูกมึงก็คือลูกมึงมึงก็เลยไม่ไม่มึงก็เลยปล่อยให้อีโคกด่าชาวบ้านนี่ไงนี่ไงมึงก็หลุดออกมาแล้วนี่ไงว่า นางก็ต้องออกมาพูดบ้างครับเพราะมันเป็นลูกนางลูกนางก็ลือก็คือลูกผมอะครับนะนางก็ต้องต้องปกป้องนางนะครับโถไอ้ส้นตีนไอ้หมาสีพ่อสีแม่มึงไอ้บักคุกคีนะไอ้เหี้ยมึงอะควรจะห้ามมึงอะผิดเต็มประตูมึงคือผู้ให้มันอาศัยมึงคือผัวผัวผัวแมงดามันไงเออมึงให้ที่พักพิงต่างด้าวนะมึงต้องดูแลมึงต้องบอกมันถ้ามึงไม่บอกมันเจ้าหน้าที่เขาก็เล่นมึงรู้เปล่าไอ้แมงดาไอ้หน้านอแตดนะมึงเข้าใจไหมไอ้ไอ้ไอ้จังไร นะปากมึงอะเมื่อไหร่จะไปโกนหมอยที่ปากไอสัตว์นั่งในปากดำเหมือนรูแต๊ดอีโคกอะฮะนะไอเหี้ยปากมึงไปดูดขี้ไปเลียดากหมามาหรือไงฮะไอสตีนฮะวันนี้หมาท้องอะเมียมึงไม่ใช่เหรอฮะหรือว่ามึงไปทำหมาท้องวะไอสัตว์ยังไม่รู้อีกว่าหมาท้องกี่เดือนฮะไอสตีนนะจังไรไฟไหม้จริงๆมึงนี่นะนะและอย่างกรณีเออน้องโคกก็อยู่นี่มานานและครึ่งคนนะครับนะไม่แน่น้องโคกอยากก็น้องโคกก็อยากจะได้เป็นคนไทยชาติหน้าตอนบ่ายๆเหอะอีเหี้ยนะอีโคกพูดว่าไงทุกคนกูก็อยากได้เหมือนกันแหละกูจะได้มีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตายแล้วเกิดใหม่มึงก็ยังไม่ได้หรอกอีต่างด้าววงเล็บอีโคกนะปากหมาอย่างมึงกับพวกกูไม่ต้อนรับมึงเข้าใจไหมนะแค่มาอยู่ล่าล่ายี่แปดวันยังทำให้พวกกูเดือดร้อนยังมาว่านะแผ่นดินบ้านกูยังมาว่าคนทงคนไทยอีสัตว์มึงมีสิทธิ์เหี้ยอะไรฮะมาหาแดกบ้านกูมึงพูดได้ยังไงวะคนต่างด้าวเนี่ยที่มาเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ทำให้ประเทศไทยอ่ะนะได้มีนู่นมีนี่นะ ไม่ไม่ใช่เพราะคนต่างด้าวหรือคนบ้านมันเหรอมันพูดแบบนี้ทุกคนนะอีสัตว์นะมึงเข้ามาเองนะมึงไม่มีแดกมึงเข้าใจไหมฮะเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่ได้คนต่างด้าวเนี่ยฮะแล้วแล้วจะมีเหมือนทุกวันนี้ไหมโถ โถ อีอีคนให้ความสำคัญมึงทำเหี้ยอะไรให้ประเทศชาติบ้านกูฮะมีแต่ความจังไรไฟไหม้มีแต่ความอับปีจังไรมึงมีเหี้ยอะไรฮะอีสัตว์อีปากหมาอีปากเหม็นอีน้ำลายเหนียวอีหัวโปกนะอีขาเบียดนะเป็นขี้ข้าต่อไปของมึงอ่ะขี้ข้าโดยแท้ทรูนะเพราะว่าอะไรไม่มีเหี้ยอะไรกับเขาเลยนะพ่อแม่น้องอะไรนะแม่กับน้องก็มีบ้านอยู่มึงมีเหี้ยอะไรนะมีแต่หมอยยอดสอนนะมีแต่ขาเบียดแล้วก็อีนมยันยานกับลิงหนึ่งตัวนะโถทำไมรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างอีส้นตีนนะมึงอะนะอย่าโชว์โง่นะนะถึงมึงจะมีผัวคนไทยมันพูดว่ากูก็กูก็มีลูกเป็นคนไทยผัวกูก็คนไทยญาติพี่น้องผัวกูก็คนไทยแล้วไงล่ะแล้วไง แล้วไงมึงถามพี่น้องข้างผัวมึงหรือยังฮะว่าเขารับมึงไหมฮะแม่ไอ้เป๋ต้องตอมใจตายเพราะมึงไงอ่ะอ่ะแม่ผัวเรานะนะแม่เป๋นะมันพูดถึงแม่เป๋ก็เหมือนแม่เราคนนึงอีโคกกูเชื่อได้เลยนะถ้าแม่เป๋อยู่นะมึงไม่ได้เสวยสุขจนถึงทุกวันนี้หรอกกูจะบอกให้นะขี้ค้านแม่เป๋สกัดดาวรุ่งมึงอ่ะหมายถึงว่าขัดแข้งขัดขามึงไม่ได้มานั่งเอ่อ ตีลงไม่ได้มานั่งแบบเดินหอยบิดไปบิดมาสบายใจเหมือนทุกวันนี้แหละขี้ค้านมึงจะอึดอัดใจเหมือนอีลิลลี่กูเชื่อได้นะแล้วมึงก็ไม่ได้มูลมังเร็วขนาดนี้กูจะบอกได้เลยนะแม่ไอ้เป๋เนี่ยเขารู้นะเขามองมึงออกนะ นะผู้หญิงกับผู้หญิงเขามองออกไงเขาถึงไม่อยากให้ลูกเขาอะเอากับมึงไงแต่ไอ้เฮียนี่เขานะเขาแหย่เข้าไปแล้วนะวันนี้เขาพูดนะคลิปล่าสุดไอ้แมงดาน้องคังคากอะนะเขาเป็นเมียค่อยเขาจะสั่งให้ค่อยขายบ้านหรือว่าขายอะไรค่อยก็ต้องทำให้นางเพราะนางเป็นเมียค่อยนะเวลาค่อยไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีแต่น้องคังคากแหละที่มีดูแลแหละดูแลค่อยอืมเอาที่สบายใจเพราะว่าศีลเสมอกันไงไอ้เฮียมึงเลยอยู่ด้วยกันได้มึงเข้าใจไหมไอ้สัตว์นะเขาให้ได้อีคังคากมันบอกให้มึงไปตายหาแล้วไอ้เป๋ไอ้สัตว์มึงยอมไหมมึงยอมไหมถ้ามันบอกมันชี้นิ้วอะชี้นิ้วมาชี้ไปที่มึงเนี่ยให้มึงตายเนี่ยมึงยอมไหมฮะสละสมบัติมึงยอมไหมไม่ยอมกูเชื่อได้คนอย่างมึงไม่ยอมนะขี้ไม่ให้หมาแดกไอ้ส้นตีนนะโอ้ยรักเมียขึ้นมาทันทีนะอ่ายังเอ่อยังไงก็เป็นเมียค่อยนะอยู่ด้วยกันมามีลูกด้วยกันนะเราก็มีอยู่แค่นี้น้องค้างคากอ่ะเออเราคือผัวเมียอืมนะบอกรักเมียไอสัตว์นี่เขาบอกรักเมียไอ้เหี้ยนะก่อนที่มึงจะบอกรักเมียมึงไปบอกรักพ่อมึงยังฮะบอกรักพ่อมึงยังไปหาพ่อมึงขับรถไปตั้งไกลไอ้เหี้ยฮะขายโทรศัพท์ได้ให้พ่อมึงสัก สองสามพันให้มะให้แค่แดกถูยนะถ้ามีปูมีปลาเนี่ยขนแม่ขนเตรียมกระตรงกระติกที่ไหนได้ว้ายอดแดกอดแดกมึงอย่าออกมาแถเรื่องภาษีเลยไอ้เหี้ยนะเขารู้ทันเกมมึงนะมึงไอ้หน้าตัวเมียนะไอ้จอมไอ้จอมปลอมเมลมึงไอ้เป๋ไอ้เป๋ร้อยเมลนะไม่ใช่ร้อยเมลไอ้เป๋พันเมลนะไอ้ที่เม้นเม้นช่องมึงอ่ะก็มึงอะแหละไอ้สัตว์นะเข้าไปปั่นเข้าไปให้อีโคกมันเดือดและอีโคกมันรู้หีรู้แตดไหมไอ้เมลแปลกๆเมลเพิ่งสร้างนะเมลผัวมึงอ่ะมึงเข้าใจไหมฮะอีเปิ๊กอีโง่นะออกมาแตดสันออกมาดิ้นที่ไหนได้ผัวมึงเองทั้งนั้นเมลผัวมึงทั้งนั้นนะมึงรู้หรือเปล่าว่าผัวมึงอ่ะตัวปลอมเมลเลยอีเปิ๊กอีโง่นะอีปอสองครึ่งนะแดกไปเหอะแดกแดกไอ้ที่มึงชอบชอบซะเดี๋ยวจะไม่ได้แดกโอเคป่ะโอเคนะ ไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า